ได้เลย
แฝดแฝดแฝด
วาย
ลุงลุงลุงหันหน้ามานี่หน่อยลุง ลุงหันมานี่ พี่ปังแฝด
ว่า
หูดับเหรอ
แฝด
อะ
หูดับปิดเปิดใหม่ๆอ่ะเหมือนไซเบอร์อ่ะ
สอนอะ พูดพูดแล้วคนอื่นไม่ได้ยินใช่ไหมหรือว่า
น่าจะ
แฝดปะเหมือนแฝดกันเลย
จะออกไปแตะขอบฟ้า
ลุงลุงดูดเยอะไปแล้ว
<laughs>
ผมว่า ผมว่า
ลอย
ผมว่าลุงดูดเยอะไปนะ
ลอยแล้ว
ลุง ลุงอ้าปากวอวอ
เออ
<laughs>
เออพี่ปังเลขอะไรผมได้ ผมโอนตังค์ก่อนเลขอะไร
ป้าต้อง
ห้าศูนย์แปดครับ
ป้าต้องเข้าไปที่ audio
คอมีปัญหา
ไป setting
คอมีปัญหา
แล้ว
เข้าไป
เข้า
ก็